สวัสดีค่ะทุกคนพบกับครูเบญสอนปล่อยเช่าคอนโดนะคะ วันนี้นะคะครูเบญจะเอาตัวอย่างของลูกเพจครูเบญนะคะที่ เรียนกับครูเบญฟรีตามหน้าเพจหรือว่าช่อง YouTube นะคะ แล้วเอาไปลงมือทำตามจริงๆนะคะ ซึ่งลูกศิษย์คนนี้บอกกับครูเบญว่าเรียนแทบทุกคลิปของครูเบญเลยนะคะถ้าใครสนใจก็คือไปที่ช่อง YouTube ได้นะคะครูเบญลงคลิปไว้ประมาณ100กว่าคลิปแล้วนะคะ แบบสอนฟรีๆเลยนะ อันนี้เป็นเพิ่งจะมาช่อง TikTok เพื่อที่จะแบบว่า เผยแพร่ความรู้ให้ทุกคนได้เอาไปทำเงินกันนะคะเนาะอันนี้คือตัวอย่างนะคะ เรียนฟรีในคลิปต่างๆ2 เดือนปิดเคสได้4ห้องยอดเยี่ยมไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือ ไม่จำเป็นต้องมีทุนในเรื่องของเงินเพื่อที่จะมาโรงเรียนกับครูเบญนะคะ ตอนเริ่มต้นแบบเนี้ยเนาะคุณสามารถเรียนรู้แบบฟรีๆได้ แล้วเอาไปลงมือทำได้ขอแค่แบบคุณตั้งใจที่จะทำมันจริงๆนะคะสวัสดีค่ะได้เรียนกับครูเบญจากคลิปต่างๆทำมาได้2 เดือนแล้วค่ะ ได้มา4สัญญาแล้วนะขอบคุณครูเบญมากนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเบญเอามาเป็นหลักฐานให้ทุกคนรู้ว่า คือ ลูกเพจครูเบญคนนี้คือไม่มีข้ออ้างในการลงมือทำไม่มีข้ออ้างในความสำเร็จของตัวเอง คือมองเห็นเป้าหมายว่าตัวเองต้องการอะไรอยากทำในหน้าจริงๆ เขาก็ทำได้ อันนี้คือเป็นเคสเช่านะคะ หลังจากเนี้ยเห็นไหมคะลูกศิษย์คนนี้ก็คือตัดสินใจพอมีเงินมาแล้วทำแบบฟรีๆแล้วก็ตัดสินใจมาลงเรียนคอร์สกับครูเบญเพื่ออัปเกรดความรู้ ก็คือการอัปเกรดความรู้เนี่ยมันเหมือนเป็นการอัปเกรดความเก่งของอาชีพในหน้าอสังหาเพิ่มขึ้นไปด้วย แบบนี้พอได้เงินแล้วก็เอามาต่อยอดความรู้ต่อเพื่อที่จะ สร้างรายได้สร้าง ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆแบบนี้ค่ะพัฒนาตัวเองต่อแบบนี้นะคะเนาะก็จะแนะนำว่าสำหรับมือใหม่นะคะสำหรับคนที่แบบว่าอยากเริ่มต้นทำในหน้าอสังหาแบบนี้เนาะ ครูเบญก็จะแนะนำว่าให้เริ่มต้นแบบ ตามเรียนฟรีไปก่อนนะคะเรียนฟรีแบบหน้าเพจครูเบญหรือว่า ในช่อง YouTube ครูเบญก่อนนะคะแล้วค่อยแบบว่าเรียนจนครบทุกคลิปก่อนก็ได้นะคะแล้วค่อยตัดสินใจมาเรียนกับครูเบญหรือว่าไม่ต้องมาเรียนก็ได้นะคะคุณก็เอาไปทำแล้วก็ทำได้แล้วก็คือไม่ต้องมาเรียนแล้วก็ได้ค่ะก็ทำสำเร็จไปแล้วแบบเนี้ยคือเนื้อหาความรู้ให้แบบฟรีๆเยอะแยะไปหมดนะคะเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวครูเบญจะแนบคือจริงๆลิงก์ YouTube อ่ะYouTube ช่อง YouTube ของครูเบญเนี่ย แปะไว้ที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะคะก็คือทุกคนพิมพ์ที่ช่อง YouTube ได้เลยนะคะว่าครูเบญสอนปล่อยเช่าคอนโดนะคะก็จะมีคลิปเยอะแยะไปหมดเลยนะคะโอเคใครชอบความรู้เรื่องนายหน้าอสังหาอยากหารายได้หลักหมื่นหลักแสนจากการปล่อยเช่าคอนโดบ้านนะคะอย่าลืมกดติดตามครูเบญไว้นะคะถ้ามีประโยชน์ก็กดแชร์ได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจนะคะเป็นกำลังใจให้ครูเบญทำคลิปดีๆแบบนี้เอามาให้ทุกคนได้ต่อยอดการทำเงินได้ค่ะ